ผู้ว่าชลบุรีเยียวยาครอบครัวเด็ก3 ขวบถูกแพทย์ในคลินิกเอาน้ำร้อนราดอกเจ็บสาหัสด้านสสจ.ชลบุรีสั่งปิดสถานพยาบาลชั่วคราว15 วัน คนร้ายซุ่มยิงตำรวจฐานปฏิบัติการอำเภอจะแนะบาดเจ็บหนึ่งก่อนเพ่นลอยนวล ฟังมุมมองนักวิชาการวิเคราะห์คู่ชิงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ก่อนเลือกจริงพรุ่งนี้
ราษฎรที่มาเฝ้าแสนยากจนที่อีสานยากจนเหลือเกิน เห็นผ้าสิ้นที่เขาใส่เนี่ย แลบออกมาจากสิ้นตัวใหม่หน่อยที่เขาใส่มารับข้าพเจ้าเห็นผ้าสิ้นข้างในไหม สวยเหลือเกินเป็นลายเก่าโบราณ ข้าพเจ้าก็เลยขอเขาว่าให้ เรียกเขามากระซิบตัวต่อตัวว่าเนี่ยลายเนี่ยอย่างที่ แม่ใส่อยู่เนี่ยข้างในเนี่ย ทอให้พระราชินีได้ไหม ประชาชนเขาตอบว่าเอาไปทำไมกัน ถ้าฉันทอให้ได้แต่เอาไปทำไมเพราะไอ้ผ้าอย่างเงี้ยคนใช้ในกรุงเทพเท่านั้นที่ใส่กัน มีใครใส่หรอก ข้าพเจ้าก็บอก สัญญาฉันสัญญาว่าถ้าแม่ทั้งหลายทอให้ฉันเนี่ยฉันจะใส่ไปงานไปการจะใส่ให้เป็นที่ประจักษ์ว่า มัดหมี่เนี่ยของชาวอีสานเนี่ยสวยสุดขีดยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่9ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทพฤหัสบดี 30 ตุลาคม 2568 นะครับ อยู่กับผมสุทธิวัฒน์และคุณวรรณสิริครับ จุฬาราชมนตรีและประชาชนทุกหมู่เหล่าเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ บรรยากาศที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวัง นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีและคณะเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามและยังคงอยู่ในใจเสมอมาคือการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ภาคใต้ทรงส่งเสริมให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมมีอาชีพการงานทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมากรวมถึงการจัดพิมพ์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และความหมายภาษาไทยฉบับพระราชทานตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมเชิญพระปรมาภิไธยรวมทั้งพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพิมพ์บนปกพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและความหมายภาษาไทยฉบับพระราชทานเพื่อเผยแพร่ในปีพุทธศักราช 2511 และพระราชทานแก่มัสยิดทั่วประเทศ ส่วนที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังคณะบุคคลและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าถวายสักการะพร้อมลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวงโดยหลายครอบครัวเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัด ด้วยจิตใจหนึ่งเดียวกันเพื่อร่วมแสดงความอาลัย
เรื่องของการอนุรักษ์ผ้าไทยครับ เพราะว่าพวกหนูเป็นคุณครูด้วยก็อยากจะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับแบบร่วมอนุรักษ์ผ้าไทยไปด้วยกันครับ ในฐานะของคนรุ่นใหม่นะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณครับ ที่พระองค์ท่านได้ทิ้งสิ่งที่ดีๆ เอาไว้ให้กับพวกหนูได้ชื่นชม หรือได้ให้เด็กรุ่นต่อๆไป หรือคนหลังๆเนี่ยได้เห็นเกี่ยวกับพระราชประวัติของท่านครับ แล้วก็พระราชกรณียกิจของท่านด้วยครับ
ขณะที่สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนเนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพครับ
แล้วก็ข่าวค่ำวันนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายข่าวให้คุณผู้ชมได้แสดงความเห็นกันนะคะ ทั้งเรื่องของคนละครึ่ง plus นะคะ ที่วันนี้คนเริ่มจะคุ้นมากกว่าเมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็เริ่มเห็นเสียงตอบรับไปในทางที่ดีนะคะ
ครับ
ปัญหายังพอมีอยู่บ้างแต่ก็ต้องเร่งแก้ไขกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อีกด้านหนึ่งค่ะ เรื่องใกล้ตัว